เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็ตั้งน้ำนะคะ หนึ่งลิตรครึ่งนะคะ ในหม้อให้เดือดเลยนะคะ พอน้ำเดือดเราถึงจะใส่เครื่องต้มยำลงไปนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็หอมแดงนะคะ เราต้มจน เครื่องต้มยำของเราเนี่ยมีกลิ่นหอมอยู่ในน้ำนะคะ เราถึงจะเริ่มใส่พวกเครื่องปรุงลงไปนะคะ เครื่องต้มยำของเราก็หอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่ชูรสนะคะ ลงไปนะคะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ สูตรของเรานะคะจะไม่ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะคะ เราจะใช้ความเปรี้ยวจากมะนาวแทนนะคะ เป็นสูตรบ้านๆนะคะ สูตรโบราณของที่บ้านเราทำทานบ่อยๆนะคะ เป็นสูตรของคุณแม่นะคะ ที่ทำให้เราทาน หลังจากนี้เราก็จะใส่ปลาทูลงไปนะคะ ปลาทูสดของเรานะคะ น้ำเดือดใส่ปลาทูค่ะ แต่เราไม่คนนะคะ ใส่ปลาลงไปให้หมดเลยค่ะ แล้วก็หรี่ไฟนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ทำให้น้ำเดือดมากนะคะ เดี๋ยวปลาของเราจะเละนะคะ พอใส่ปลาในน้ำเดือดแล้วนะคะ เพื่อนๆก็หรี่ไฟนะคะ เป็นไฟอ่อน แล้วก็ต้มปลาต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราต้มไฟแรงเนี่ยปลาของเราอาจจะเละได้นะคะ ตอนนี้นะคะ ต้มยำปลาทูของเราก็ได้แล้วนะคะ ปลาสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เคล็ดลับการทำให้ต้มยำปลาทูของเราน้ำใสนะคะ เพื่อนๆก็นำควักไส้ออกมาก่อนนะคะ ไส้เราควักออกจากทางเหงือกนะคะ แต่เราไม่ได้ตัดหัวหรือตัดอะไรทิ้งนะคะ ควักออกทางเหงือกได้เลยค่ะ ปลาทูของเราก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมพริกเตรียมมะนาวเพื่อที่จะเตรียมปรุงรสกันนะคะ เราก็เอาพริกขี้หนูหอมนะคะ ของเราเนี่ยใส่ลงไปในครก เพื่อนๆชอบเผ็ดชอบรสจัดก็ใส่เยอะไปเลยนะคะ อันนี้ส่วนนี้คือตามชอบนะคะ บุแค่พอพริกแตกนะคะ เราใส่พริกนะคะ ที่เราบุเรียบร้อยแล้วนะคะ เราบุแค่พอแตกๆนะคะ ใส่ลงไปเลยในต้มยำปลาทูของเรานะคะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลา น้ำปลาก็ตามชอบนะคะเพื่อนๆ ชิมรสที่เราชอบเลยนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบเค็มมาก อันนี้เราใส่น้ำปลาลงไป สองช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยมะนาวเลยค่ะ บีบมะนาวลงไปเลย ใครชอบเปรี้ยวแซ่บจี๊ดจ๊าดสะใจก็ใส่เยอะๆได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่ผักชีลาบลงไปนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต้มยำปลาทูของเราน่าทานมากๆเลยค่ะ เรามาดูต้นทุนของอาหารจานนี้กันนะคะ ค่าอื่นๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คำนวณออกมาแล้วจะได้อยู่ที่ สิบเก้าบาท ยี่สิบห้า สตางค์นะคะ ในช่องสีเขียว ต้นทุนบวกกับค่าอื่นๆนะคะ รวมแล้วจะได้อยู่ที่ แปดสิบสามบาท สี่สิบ สตางค์นะคะ ในช่องสีม่วง ราคาต้นทุนอาหารบวกกับค่าแรง คำนวณออกมาแล้วจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาท สิบสี่ สตางค์ในช่องสีส้มนะคะ ราคาขายของอาหารจานนี้นะคะ เราตั้งอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ กำไรจากอาหารจานนี้นะคะ จะอยู่ที่ แปดสิบ บาทค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ